สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกันในรายวิชาสัมมนาเชิงปฏิบัติการบัญชีนะคะ ในเรื่องนี้ก็จะเป็นในเรื่องของกระบวนการกระบวนการในการจัดสัมมนานะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะจัดสัมมนากันนะคะ เราจะต้องทราบกระบวนการต่างๆ ในการจัดสัมมนากันก่อนนะคะ ว่าเราจะต้องเริ่มต้นจากสิ่งใดก่อนนะคะ ซึ่งเราก็มาดูกันนะคะว่าขั้นตอนของกระบวนการในการจัดสัมมนา มันก็จะแบ่งออกเป็นสามขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกก็จะเป็นขั้นการ ขั้นขั้นเตรียมการก่อนสัมมนานะคะ ซึ่งเรามาดูขั้นเตรียมการก่อนที่เราจะจัดสัมมนาเราทำอะไรกันบ้าง เราก็จะทำการสำรวจปัญหาปัญหาที่เกี่ยวข้องที่เราจะจัดสัมมนา เตรียมคณะกรรมการกลาง เขียนโครงการสัมมนา แล้วก็ทำการเตรียมการ สัมมนานะคะ ขั้นที่สองก็จะเป็นขั้นดำเนินการระหว่างสัมมนา ซึ่งช่วงระหว่างสัมมนาเราก็จะมีจุดอะไรบ้าง ก็จะมีในเรื่องของการเตรียมการลงทะเบียนนะคะ มีพิธีในการเปิดการสัมมนา มีการกล่าวเปิดสัมมนานะคะ เราก็จัดประชุมกลุ่มใหญ่ หรืออาจจะแบ่งเป็นจัดประชุมกลุ่มย่อยนะคะ เสร็จแล้วทำการจัดประชุมรวมนะคะ แล้วก็ปิดการสัมมนา ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่สามก็จะเป็นในเรื่องของขั้นดำเนินการหลังสัมมนา หลังจากที่เราจัดสัมมนาเสร็จสิ้นแล้ว เราทำอะไรคะ เราทำการวิเคราะห์ผลนะคะ วิเคราะห์ผลในการศึกษา ซึ่งผลเราได้มาจากอะไรคะ ได้มาจากการตอบแบบสอบถาม วิเคราะห์ผลออกมา สรุปผล รายงานปัญหา รายงานสิ่งต่างๆ ต่อผู้บังคับบัญชา หรือรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะดำเนินงานตามงบประมาณ แล้วก็ติดตามผลนะคะทำการวิเคราะห์ผลให้เรียบร้อย ทีนี้มาดูวิธีดำเนินการขั้นเตรียม การก่อนจัดสัมมนากันนะคะ ซึ่งการสำรวจปัญหาสำรวจปัญหาเราเริ่มจากทำอะไรคะ เรามาดูว่าอุปสรรคในการทำงานนะคะ มีอะไรบ้าง ความต้องการของบุคลากร นโยบายของหน่วยงาน เราก็ทำการแต่งตั้งคณะกรรมการในการจัดการสัมมนา คณะกรรมการต่างๆ คณะกรรมการอนุ อนุกรรมการฝ่ายต่างๆ คณะกรรมการได้แก่ประธานโครงการ รองประธานโครงการนะคะ เลขานุการโครงการ เหรัญญิกนะคะ รวมไปถึง อาจจะเป็นฝ่ายโสตนะคะ ฝ่ายอาหารและเครื่องดื่มต่างๆนะคะ แต่งตั้งให้เรียบร้อยเพื่อจะให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างเรียบร้อยแล้วก็อย่างราบรื่นนะคะ ต่อมาการเขียนโครงการ อันนี้เราได้เขียนกันไปแล้วนะคะ ซึ่งการเขียนโครงการนะคะ จะต้องทำการเขียนให้เรียบร้อยแล้วทำการเสนอขออนุมัติจากผู้บังคับบัญชานะคะ ซึ่งเมื่อมีการอนุมัติเรียบร้อยถึงจะทำดำเนินการจัดสัมมนาได้ ซึ่งการเขียนโครงการก็จะมีอะไรคะ ชื่อโครงการก็คือชื่อเรื่องที่เราจัดสัมมนานั่นเองนะคะ ผู้รับผิดชอบโครงการใครบ้างนะคะ ทีมงานที่จัดสัมมนา หลักการและเหตุผลนะคะ ก็คือทำไมถึงจัดสัมมนาเรื่องนี้เพราะอะไรนะคะ วัตถุประสงค์ในการจัดสัมมนานะคะ ก็คือ ก็ให้สอดคล้องกับหลักการเหตุผลแล้วก็ชื่อโครงการด้วย กลุ่มเป้าหมายเราจะจัดกลุ่มเป้าหมายก็คือจะสัมมนาให้กับใคร วิทยากรอันนี้ต้องทำการติดต่อประสานงานก่อนนะคะ ถึงจะได้ชื่อวิทยากรก็คือผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆที่เราจะสัมมนา ระยะเวลาในการจัดสัมมนา สถานที่ใช้ที่ไหนนะคะ จะต้องติดต่อประสานงานให้เรียบร้อย อาจจะเป็น สถานที่บริษัทหรือสถานที่โรงเรียนหรือสถานที่โรงแรม วิธีการสัมมนาเราจะใช้แบบไหนคะ แบบ ปฏิบัติการไหมหรือแบบอภิปรายกลุ่มนะคะ อันนี้ก็คือเขียนให้เรียบร้อย งบประมาณที่เราต้องใช้ก็คือประมาณการงบประมาณ รายรับได้มาจากไหน รายจ่ายใช้อะไรบ้าง การประเมินผลใช้วิธีไหน นะคะ ผลที่คาดว่าจะได้รับนะคะ แล้วก็กำหนดการในการสัมมนานะคะ ก็คือกำหนดการตั้งแต่ลงทะเบียนจนจนปิดสัมมนา ต่อมาดำเนินการดำเนินก็ทำการดำเนินงานเตรียมการสัมมนานะคะ ก็คือฝ่ายประชาสัมพันธ์ทำทำอย่างไรคะทำป้ายประชาสัมพันธ์โฆษณาตามเว็บไซต์ตามเพจต่างๆนะคะ หรือติดตามบอร์ดต่างๆทำการ เชิญวิทยากรโดยการออกจดหมายนะคะ แล้ววิทยากรตอบรับกลับมานะคะ เชิญผู้เข้าร่วมการสัมมนา เราอาจจะใช้วิธีการประชาสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ประสานงานสถานที่อุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เครื่องโสตเครื่องคอมพิวเตอร์ เครื่องสายฉายสไลด์อะไรต่างๆ ประสานงานให้เรียบร้อยนะคะ เตรียมงานลงทะเบียนก็จะมีเอกสารในการลงทะเบียน หรือเอกสารที่ใช้ในการร่วมในการใช้สัมมนา เตรียมเอกสารก็คือเอกสารที่เกี่ยวข้องในการสัมมนา เตรียม พิธีการนะคะในการเปิดปิดสัมมนาก็คือพิธีกรนะคะ เตรียมพิธีกรให้เรียบร้อย พิธีกรกล่าวเปิดปิดสัมมนานะคะ ทีนี้การแต่งตั้งคณะกรรมการในการสัมมนานะคะ เรามาดูจะทำหน้าที่เพื่ออะไรคะ คณะกรรมการทำการหาหัวข้อเรื่องที่จะใช้ในการสัมมนานะคะ แล้วก็รวบรวมแยกแยะประเด็นปัญหาต่างๆ ทำการพิจารณาบุคคลหรือผู้เชี่ยวชาญก็คือวิทยากรนั่นเอง หรือเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆที่เชี่ยวชาญในเรื่องที่เราจะจัดสัมมนานะคะ ทำการพิจารณาแผนการจัดเตรียมขั้นตอนในการดำเนินงานช่วงใดควรจัดกิจกรรมใดนะคะ ก็คืออาจจะแบ่งเป็นการบรรยายแล้วก็ปฏิบัติการนะคะ พิจารณาแนวทางในการประชาสัมพันธ์นะคะ ว่าเราจะประชาสัมพันธ์ทางช่องทางใดวิธีการประเมินผลอย่างไรและการสรุปรายงานการสัมมนานะคะ พิจารณาและเสนอการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการฝ่ายต่างๆให้เรียบร้อยนะคะ หรือทำเรื่องพิจารณาเรื่องอื่นที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในระหว่างการเตรียมการก่อนระหว่างและหลังการสัมมนา จะต้องมีการ ปฏิบัติหน้าที่ นะคะตามที่ได้แต่งตั้งทีนี้โครงการสัมมนาชื่อโครงการเราจะต้องตั้งชื่อตามลักษณะของผู้เข้าร่วมสัมมนาเช่นโฆษณาสัมมนา นักวัดผลการศึกษาหรือเราสาขาการบัญชีอาจจะเป็นโครงการสัมมนา อาจจะเป็นสัมมนาในเรื่องของจรรยาบรรณผู้สอบบัญชีนะคะหรือเส้นทางการเป็นผู้สอบบัญชีนะคะหรือการยื่นภาษีออนไลน์นะคะเป็นต้น หรือตั้งชื่อตามเนื้อหาที่สัมมนานะคะ ก็คืออาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัมมนาทางวิชาการอย่างของเราก็เป็นสัมมนาทางวิชาการบัญชีนะคะ หรือตั้งชื่อตามกิจกรรมก็จะเป็นโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการเช่นการผลิตสื่อการสอนนะคะหรือการใช้เว็บไซต์การใช้แอปต่างๆนะคะหรือตั้งชื่อตามปัญหาเช่นปัญหาการว่างงานของบัณฑิตเป็นต้นนะคะผู้รับผิดชอบโครงการอาจจะเป็นหน่วยงานองค์กรบุคคลหรือหัวหน้าโครงการหลักการและเหตุผลเราจะทำการกล่าวถึงปัญหาความจำเป็นที่ต้องจัดสัมมนามีการอ้างอิงประกอบด้วยวัตถุประสงค์เป็นไงคะจะต้องเขียนให้สัมพันธ์กับหลักการและเหตุผลด้วยสัมมนาเพื่ออะไรมีเป้าหมายที่สำคัญอย่างไรนะคะเพื่อให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาเกิดความรู้ความเข้าใจในเรื่องที่จะสัมมนาอย่างไรนะคะกลุ่มเป้าหมายหรือผู้เข้าร่วมสัมมนาเป็นใครมีคุณสมบัติอย่างไรจำนวนเท่าไหร่มาจากไหนซึ่งเราจะต้องระบุทั้งด้านปริมาณและคุณภาพของผู้เข้าร่วมสัมมนาด้วย วิทยากรก็คือผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นระบุชื่อมีคุณสมบัติอย่างไรติดต่อได้จากที่ไหนเบอร์โทรติดต่อนะคะระยะเวลาเราจะสัมมนากี่วันเริ่มตั้งแต่วันไหนสิ้นสุดวันไหนเวลาเท่าใดนะคะสถานที่เราจะใช้สถานที่ใดบ้างเช่นพิธีเปิดปิดสัมมนากลุ่มใหญ่กลุ่มย่อยใช้ห้องใดบางที เราอาจจะแบ่งออกเป็นสัมมนากลุ่มใหญ่อีกห้องนึงพอแบ่งออกกลุ่มย่อยก็ใช้อีกห้องหนึ่งนะคะระบุให้ชัดเจนจะต้องมีการติดต่อประสานงานก่อนวิธีการสัมมนาอาจจะใช้วิธีการบรรยายการอภิปรายหรือ การปฏิบัติงานนะคะ งบประมาณนะคะงบประมาณ เราต้องมาดูนะคะว่างบประมาณเราใช้ รายรับ เท่าใดนะคะรายรับ ได้มาจากที่ใด นะคะเช่น อาจจะเป็นเงินอุดหนุนเป็นต้นนะคะหรือรายจ่ายมีค่าวัสดุค่าของที่หรือค่าห้องสัมมนาค่าอาหารและเครื่องดื่มเป็นต้นการประเมินผลเราจะใช้เครื่องมือในการ ประมวลผลใช้เครื่องมืออะไรเทคนิคอะไรที่เหมาะสมส่วนใหญ่เราจะใช้อะไรคะแบบสอบถามการสัมภาษณ์การสังเกตแต่ที่นิยมใช้ที่สุดก็จะเป็นแบบสอบถามนะคะให้ผู้ร่วมตอบแบบสอบถามหลังจากที่เข้าร่วมสัมมนาเสร็จเรียบร้อยแล้วปัจจุบันอาจจะใช้ แบบสอบถามแบบออนไลน์ผ่าน Google Form ก็ได้นะคะจะสะดวกรวดเร็วหรือให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาสแกน คิว อาร์ Code ในการตอบแบบสอบถามก็ได้นะคะผลที่คาดว่าจะได้รับก็คือเป็นการคาดคะเนว่าจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างผู้เข้าร่วมสัมมนาได้รับอะไรบ้างผู้จัดสัมมนาได้รับประโยชน์จากการจัดสัมมนาอย่างไรบ้างกำหนดการสัมมนา จะต้องมีตารางสัมมนาในแต่ละวันระบุเวลาหรือกิจการกิจกรรมในการสัมมนาอย่างชัดเจนนะคะ ทีนี้ การดำเนินงานเตรียมการสัมมนา ก็จะมีการโฆษณาการประชาสัมพันธ์ผ่านวิทยุโปสเตอร์ หรือผ่านอะไรคะ เพจ Facebook ก็ได้นะคะ อันนี้จะนิยม หรือบอร์ดประชาสัมพันธ์ก็ได้นะคะ อันนี้ถ้าเป็นโรงเรียนหรือบริษัทก็ติดบอร์ดได้ ติดต่อเชิญวิทยากรก็คือทำการตรวจสำรวจรายชื่อวิทยากรตามหัวข้อกำหนดตัววิทยากรผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้อง ติดต่อประสานงานวิทยากรเป็นวาจาก่อนนะคะ เมื่อวิทยากรตอบตกลงทำการอะไรคะทำหนังสือเชิญวิทยากรให้เรียบร้อยถูกต้อง แล้วทำการประสานงานวิทยากรเพื่ออำนวยความสะดวก เชิญวิทยากรตรงนี้อาจจะเป็นฝ่ายอะไรคะ อันนี้ก็จะเป็นฝ่ายในการติดต่อวิทยากรนะคะ เชิญผู้เข้าร่วมสัมมนานะคะ ก็คือผู้ที่จะเข้าร่วมสัมมนาจัดทำประวัติรายชื่อในการลงทะเบียนผู้เข้าร่วมให้เรียบร้อยนะคะทำหนังสือแจ้งหน่วยงาน อาจจะแจ้งคุณสมบัติหรือคัดเลือกบุคลากรเข้าร่วมโดยการกำหนดแนวทางการคัดเลือกเกณฑ์การคัดเลือกก็คือตามหัวข้อที่เราจะจัดสัมมนา พิจารณาจากใบสมัครให้ให้ทำการสมัครก่อนเข้าร่วมสัมมนา จัดแบ่งกลุ่ม แล้วก็ทำใบบัญชีรายชื่อผู้เข้าร่วม แล้วก็แจ้งกำหนดการให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาทราบให้ชัดเจนก่อนการสัมมนานะคะ การเตรียมการด้านสถานที่และอุปกรณ์ เราทำการติดต่อขอใช้สถานที่สัมมนานะคะกำหนดวันให้ถูกต้อง วางแผนการใช้อุปกรณ์การจดการจัดห้อง หรือการใช้โสตเช่นคอมพิวเตอร์นะคะ เป็นต้น การจัดทำอุปกรณ์ที่จำเป็น เช่นป้ายต่างๆ เช่นป้ายต้อนรับ ป้ายกำหนดการ ป้าย ชี้แจงบอกห้องก็ได้นะคะ เตรียมการด้านลงทะเบียนนะคะ ก็คืออาจจะแบ่งตามสังกัดหน่วยงานหรือประเภทของบุคคลเพื่อประสานหรืออาจจะมีการแจกเอกสารอาหารเครื่องดื่มที่พัก แล้วก็การจัดกิจกรรม ทีนี้เตรียมการด้านเอกสารแจกผู้เข้าร่วมสัมมนา เราจะต้องทำการอย่างไรคะ เอกสารที่จะแจกผู้เข้าร่วมสัมมนาตอนที่ผู้เข้าร่วมสัมมนามาทำการลงทะเบียน เราก็จะแจกให้ควรจะทำการจัดใส่แฟ้มให้เรียบร้อยเพื่อง่ายต่อการถือนะคะ จะเป็นแฟ้มใสก็ได้ หรืออาจจะเป็นกระเป๋าผ้าก็ได้ ซึ่งในนั้นก็จะประกอบด้วยแผ่นพับโครงการสัมมนา หรือจะทำเป็นกระดาษ เอ สี่ โครงการสัมมนาย่อยๆหน้าหลังก็ได้กำหนดการสัมมนานะคะ ใส่ไปในนั้น รายละเอียดในการสัมมนา คู่มือถ้ามีนะคะ ถ้าเป็นการปฏิบัติก็จะมีคู่มือ รายชื่อผู้เข้าร่วมสัมมนานะคะ รายชื่อผู้เข้าร่วมสัมมนาตามกลุ่ม เอกสารประกอบการสัมมนานะคะ จะต้องติดต่อประสานงานจากวิทยากรว่ามีเอกสารประกอบการสัมมนาใดๆบ้าง หรือกระดาษเปล่าสำหรับการจดบันทึกเพิ่มเติม เราอาจจะเราอาจจะใส่ดินสอเข้าไปด้วยนะคะ เพื่อใช้ในการจดนะคะ ทีนี้การเตรียมการสำหรับพิธีเปิดปิดสัมมนาจะต้องมีการร่างคำกล่าวรายงานในพิธีเปิดการสัมมนาโดยทั่วไปนั้นจะเป็นไงคะก็จะมีคำปฏิสันถานต่อผู้เป็นประธานความเป็นมาของการจัดสัมมนานะคะวัตถุประสงค์ของโครงการหัวข้อย่อยวิธีการดำเนินสัมมนาผู้เข้าร่วมสัมมนามีใครบ้างชื่อวิทยากรกล่าวประวัติวิทยากรผลที่คาดว่าจะได้รับแล้วทำการเชิญประธานมาทำหน้าที่ในการเปิดการสัมมนาประธานจะต้องเตรียมคำกล่าวให้กับท่านประธานด้วยแล้วก็คำกล่าวแสดงความขอบคุณสำหรับท่านประธานในพิธีเปิดอันนี้สำหรับใครคะสำหรับพิธีกรนะคะพิธีกรในการจัดสัมมนานะคะเตรียมกล่าวเปิดทีนี้การคำกล่าวเปิดการสัมมนาสำหรับท่านประธานนะคะจะต้องมีคำปฏิสันถานต่อผู้กล่าวรายงานและสมาชิกผู้เข้าร่วมสัมมนาคำกล่าวแสดงความรู้สึกนะคะที่รับที่ได้รับเชิญเป็นประธานคำกล่าวแสดงความรู้สึกเกี่ยวกับการจัดสัมมนาแล้วก็ให้ข้อคิดอันเป็นประโยชน์ต่อการสัมมนาและก็คำกล่าวเปิดการสัมมนาตรงนี้เราอาจจะร่างไว้ก่อนก็ได้แล้วส่งให้ท่านประธานอ่านอีกรอบหนึ่งนะคะ คำกล่าวรายงานเปิดการสัมมนาสำหรับผู้กล่าวอาจจะเป็นอะไรคะอาจจะเป็นประธานโครงการก็ได้นะคะก็จะมีคำปฏิสันถานต่อผู้เป็นประธานกล่าวเท้าถึงความเป็นมาของการจัดสัมมนาอย่างกว้างๆหรือคร่าวๆรายงานผลที่ได้รับจากการสัมมนากล่าวขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้องด้านต่างๆนะคะกล่าวถึงผลประโยชน์ที่จะนำไปใช้เป้าหมายที่จะดำเนินการกล่าวขอบคุณท่านประธานในพิธีเปิดแล้วก็เชิญประธานปิดการสัมมนาตอนจบด้วยนะคะคำกล่าวปิดการสัมมนาสำหรับท่านประธานนะคะสำหรับ ปิดการสัมมนาหลังจากสัมมนาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีคำปฏิสันถานต่อผู้กล่าวรายงานสมาชิกผู้เข้าร่วมสัมมนา ทำการแสดงความรู้สึกที่มีต่อการจัดสัมมนาให้ข้อคิดเกี่ยวกับหัวข้อสัมมนาแล้วก็กล่าวแสดงความปรารถนา ที่จะให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาดำเนินการต่อไปหลังจากจบสัมมนาแล้วก็กล่าวขอบคุณผู้ที่เข้าร่วมในการจัดสัมมนาทุกๆท่านนะคะ ทีนี้ขั้นดำเนินการระหว่างสัมมนา ขั้นตอนแรกเราจะต้องทำการอะไรคะลงทะเบียนโดยการเซ็นชื่อรับเอกสารที่เราใส่แฟ้มไว้เซ็นชื่อตามที่ รายชื่อผู้เข้าร่วมสัมมนานะคะ เปิดการสัมมนาก็จะมีกล่าวรายงานนะคะกล่าวรายงานโดยพิธีโดยประธานโครงการแล้วก็กล่าวเปิดโดยประธานในพิธีนะคะ จัดการประชุมนะคะก็จะมีชี้แจงแนวทางการสัมมนาวิทยากรทำการบรรยายนะคะอาจจะแบ่งกลุ่มย่อยเพื่อทำการถกปัญหาเสนอความคิดเห็นหรือเสนอแนวทางในการแก้ปัญหาแล้วก็ เมื่อใกล้จะจบก็จะทำการรวมประชุมก็คือทำการรายงานผลการประชุม แล้วก็ทำการสรุปผลการประเมินนะคะแล้วก็กล่าวปิดการสัมมนาโดยประธานในพิธีแล้วก็ถ่ายรูปร่วมกันนะคะขั้นดำเนินการหลังการสัมมนา หลังจากที่เราจัดสัมมนาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็ทำการอะไรคะ วิเคราะห์ผลการสัมมนา โดยสรุปผลการสัมมนาจากแบบสอบถาม แล้วก็ทำการรายงานผลนะคะ ว่าบรรลุวัตถุประสงค์ไหม แก้ไขอุปสรรคในการทำงานอย่างไร รายงานต่อผู้ที่เกี่ยวข้อง ก็คือผู้ที่นำไปใช้ประโยชน์ในการบริหารงาน ดำเนินการงบประมาณว่ามีการเบิกจ่ายถูกต้อง ค่าใช้จ่ายต่างๆ มีการใช้ไปถูกต้องก็คือนำบิลเอกสารที่ถูกต้องมาเคลียร์ ค่าใช้จ่ายให้เรียบร้อย ติดตามผลและวิเคราะห์ผลโดยการนำความรู้จากการสัมมนาไปใช้ประโยชน์อย่างไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของกระบวนการสัมมนา ซึ่งเราจะมีการจัดสัมมนาที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งครั้งหน้าเราก็จะแบ่งทีมงานนะคะ ซึ่งโครงการสัมมนาเราได้เขียนกันไปคร่าวๆแล้วนะคะ เราก็จะมีการแบ่งทีมงานนะคะ คณะแต่งตั้งคณะกรรมการว่าใครมีหน้าที่ในการจัดสัมมนาอะไรอย่างไรบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าดูแลสุขภาพด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ